อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
อยู่ในวงการ บันเทิงมาก็นานใช่ไหมคะก็มีการแต่งหน้าเยอะแล้ว
ครับ ครับผม
มีวิธีการดูแลผิวหน้าของตัวเองยังไงบ้าง
จริงๆพวกเรื่องเครื่องสำอางนะครับจริงๆก็ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนอนนะครับใช้พวก ที่ล้างเครื่องสำอางครับผม makeup remover นะครับเอาออกแล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าเนี่ยล้างออกอีกทีครับผมก็น่าจะช่วยให้แบบว่าสารตกค้างที่อยู่ในผิวเราเนี่ยได้ออกไปได้เยอะมากขึ้นครับผมเพราะว่าสำคัญมากถ้าเราไม่ใช้ makeup remover นะครับมันจะอุดตันอยู่แล้วก็ทำให้เกิดสิวครับผม
เป็นคนมีผิวหน้าลักษณะเป็นยังไงอะคะ
จริงๆลักษณะหน้าผมเป็นคนผิวมีเป็นผิวแพ้ง่ายครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใช้น้ำที่ไม่สะอาดหรือว่าใช้ครีมที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะกับหน้าเราอย่างเงี้ยคือจะเป็นผื่นจะแดงจะสิวขึ้นครับผมจริงๆก็จะเลือกอะไรที่มันบอบบางครับผมอะไรที่มันเป็นสำหรับผิว sensitive ครับผมก็ ผมจะใช้พวกแบบอะไรบางๆจะไม่ใช้อะไรพวก whitening ที่มันแบบว่า แรงเกินไปสำหรับหน้าเราครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าหน้าเราก็อยากจะแบบว่าโดนสัมผัสกับธรรมชาติมากกว่าโดนพวกสารเคมีครับผมก็ใช้อะไรที่มันบอบบางมากที่สุดครับผม
ค่ะแล้วช่วยบอกเคล็ดลับหน้าใสให้กับเพื่อนๆทางบ้านนิด
โอ้ยก็ไม่ได้ใส่มากหรอกครับแต่ว่าก็จริงๆวิธีก็นอนเยอะๆนะครับก็ช่วยได้เยอะครับผมกินน้ำเยอะๆครับผม
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ